สวัสดีจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่12นะคะ เราถักโซ่3มา4ลงตรงนี้นะคะ ตรงห่วงนี้นะคะ 1 2 3 4 5เราถักโซ่5นะคะ แล้วก็4ลงที่เดิม เห็นไหมเขาจะได้สองตุ่มอย่างนี้นะคะ เห็นไหม สองห่วงอย่างนี้ ก็จะได้สองห่วง ข้างนี้ก็จะได้สองห่วงเหมือนกันนะคะ เห็นไหม จะได้สองห่วงเหมือนกันค่ะ ให้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะเขาจะเป็นจุดที่เราจะขึ้นตรงนี้ค่ะ ถักโซ่1 2 3 4โซ่4นะคะ พลิกกลับนะคะ พลิกกลับมาก็พันหัวเข็มลงตรงนี้5ครั้งนะคะ 2 3 4 5ได้5 F แล้วนะคะ ก็ถักโซ่3ค่ะ1 1 2 3แล้ว 4ลงตรงนี้นะคะ ตรงหลักที่3ตรงกลางนะคะ แล้วถักเกล็ดนกยูงของเรา เกล็ดนกยูงของเราจะเหลืออยู่4เกล็ดนะคะ 2 3 4 5แทงลงตรงกลาง 1 2 3 4 5แล้ว4ลงตรงกลางนะคะ แล้วถักอีก 1 2 3 4 4ลงตรงกลาง 1 2 3 4 5 1 2 3 ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนกับตัวนี้นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าตรงนี้เรามีอยู่4ตัว เอาอีกสักตัว ประมาณนี้ค่ะ บางครั้งก็ลืม บางครั้งก็นึกว่าลงไปครบ5แล้ว ก็ได้4นะคะ นึกว่านับ แล้วก็นับไม่ถึง บางครั้งก็พลาดเหมือนกันนะคะ นึกว่านับถูกแล้ว 1 2 3 4 โซ่4นะคะ พันหัวเข็มเราก็มาลงตรงนี้ 5หลักนะคะ 5 F 3 4 5 และโซ่4 4 4 ลงตรงนี้ เราก็จะถัก เกล็ดนกยูง 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แล้วก็จะซีลงตรงกลาง 1 2 3แล้วมี3ช่องข้ามไป1ช่องมาลงช่องกลางนะคะ 5 ครั้ง ตัวนี้จะเป็นฐานลายนกยูงนะคะ โซ่2 1 2 3ตรงนี้จะทำโซ่2นะคะ ตรงนี้ ตัวต่อไปก็เป็นโซ่3บทนะคะ 2 5โซ่3 ซีลงตรงกลาง แล้วถักอีก 5F ซีลงตรงกลาง 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 ประมาณนี้นะคะ ตรงแยกมุมเราก็ ทำประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แยกมุม เราอย่าลืมเพิ่มตรงนี้นะคะนี่ ก็จะเป็นตัวที่เราจะ ขึ้นฐานนกยูงนะคะ จะขึ้นตรงนี้1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก5ลูก ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ ถักไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ ถักแบบนี้ไปเลยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ 3 4 5 1 2 3 4 ประมาณนี้ค่ะ เราก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จ้า ตรงนี้ก็จะแหลมคอเขาก็จะแหลมไปหากันนะคะ ถ้าใครไม่ถักลงแหลม ก็ต้องถัก เพิ่มห่วงมาอย่างนี้นะคะ เขาจะจอดกัน ถ้าไม่อยากแหลมมากนะคะ แต่ของคนถักก็จะไม่ทำแหลมมากนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะเชื่อมตรงนี้แล้วนะคะ ประมาณนี้จ้า ถักไปเรื่อยๆนะคะ ตรงแยกมุมเราก็อย่าลืมตรงนี้นะคะ อย่าลืมเพิ่มตรงนี้นะคะ สวัสดีจ้า คลิปยาวแล้วนะคะ ขอตัดคลิปก่อนจ้า